และนี่นะครับก็คือเครื่องเจียไร้สายของแบรนด์ DCA นะครับ ซึ่งพี่ดนัยบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้และก็สุดคุ้มมากๆนะฮะรุ่นนี้ก็คือรุ่น เอ ดี เอส เอ็ม ศูนย์สี่ หนึ่งร้อย นะครับผมก็จะมาพร้อมกับอ่าตัวเครื่อง หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็แบต สอง ก้อน แล้วก็แท่นชาร์จอีก หนึ่ง ตัวให้ไปพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ รุ่นนี้แน่นอนนะฮะเป็นมอเตอร์ brushless อย่างแน่นอนนะครับ การดีไซน์ค่อนข้างที่จะใช้งานได้อย่างครอบคลุม การดีไซน์ค่อนข้างที่จะออกมาได้ดีไซน์ที่ทะมัดทะแมงนะครับ แล้วก็วัสดุที่มีนะฮะนี่ฮะวัสดุต้องบอกว่าเป็นวัสดุแบบ พี วี ซี แบบหยาบนะครับ ไม่ลื่นนะฮะ แล้วก็มีลายเพื่อกันเหงื่อเวลาเราใช้งานไม่ให้สะดุดในการใช้งานนั่นเองครับ การดีไซน์การทำงานต้องบอกว่าปรับง่ายมากเลยนะครับ การหมุนโยกการหมุนปรับตัวจานป้องกันการเจียนะฮะสามารถกดแค่ปุ่มนี้ก็สามารถขยับไปได้ว่าเราจะขยับไปด้านไหนนะครับ รวมไปจนถึงการใส่ใบเจียก็ทำง่ายๆ